มองให้เป็นนิ้วก้อย
เช็คเช็ค
เสด็จพี่มองให้เป็นนิ้วก้อยอย่ามองว่าเป็นแง่งขิง
อย่าไปใกล้พี่
อะไรนะ
นะ
มองไปอะไร
นิ้วก้อย
มองไปอะไร
หัวกูมองเป็นแง่งขิง
แง่งขิง
เออ
ยังมึงก็มองไปฮิปโปแล้วล่ะ โอ้หยอกหยอก
ไม่สารแหน่สักเรื่องได้ไหม
หยอกหยอกจ้า
นี่กูคุยกับผัวกู
แต่ก็ก็สวยไง
คุยเสือ
จ้า
เดี๋ยวให้ยี่สิบ
กินหญ้าใช่ไหมเราอะ น่ารักกินแอปเปิ้ลค่ะค่ะ เดี๋ยวซื้อนะ
อะไร
เดี๋ยวซื้อหญ้ามากำละยี่สิบบาทเดี๋ยวมาให้
ซื้อมาให้ใคร
ให้เธอ
ให้มึงอะแหละ
แห่
ไม่
รัชนี
ไม่ดีหรอ
พี่ไม่ชอบออกไปซะ ไม่ดีหรอกรัชนี
รักกัน
พี่เป็นคนรักอยู่แล้ว
กลับไปหาหม่อมฉันนิดนึง
ออกไปรัชนี
เจ้าพี่ ตั้งแต่หม่อมฉันอยู่กับเจ้าพี่มา
เสียใจ
เจ้าพี่ไม่เคยเข้าหัวกับหม่อมฉันเลย ขอได้ไหมพี่คะ ไม่ต้องมากมาย จุกๆเอาก็พออะ
หมายถึงอะไรเนี่ย
อะไรนะ มีจุ่มด้วยเหรอ
ทำไม
อีชิบหายเมื่อกี้ที่จุ่มเนี่ย
ไม่รักเลยหรอ
มีจุ่ม
ไม่รักหม่อมฉันเลย ชีวิต
หัวเศร้าเลย
ผัวต้องรัก
ช่วงนี้ฟังจากน้องแอน
หนูไม่สวยตรงไหนอะแม่
เศร้า รับบทบาทเป็นนางเอก
ผมเหรอ
เศร้า
ผมยุ่ง ผัวก็เลยไม่รักเหรอ
และช่วงนี้พบกับน้องแอนรับบทบาทเป็นนางเอกเขาเศร้า
ว่าจะไงนะลูก
เล่นน้ำตา
งอได้ไหม
ท่านผู้ชมที่เคารพรัก เมื่อตอนหัวค่ำ
ตายแล้ว
ผู้กำกับ
แสดงว่าลูกดีใจ งอได้แล้วใช่ไหมลูก
เมื่อตอนหัวค่ำ ผู้กำกับการแสดงประกาศชื่อเรื่องอะไรสิ น้ำตาสาริกา กูถามมึงมึงมองหน้ากู ค่ำคืนนี้
อืม
เราขอยุติแต่ในท้องเรื่องน้ำตาสาริกาเอาไว้
อ้าวทำไม
เปลี่ยนเรื่องมากระทันหัน
อ๋อเป็นเรื่องเลยเหรอ
ให้ตั้งชื่อเรื่องว่า
ว่าอะไร
น้ำตาหมาตก
หมามันโคก
อุ้ยเหี้ยเสียพ่อเลยกู
ว่าไงลูก
แต่ว่า
ว่ามา
เจ้าพี่ไม่ยอมกลับ
ไม่ยอมกลับ
ไม่บอกไปง้อเลย
อืม
เจ้าพี่ไม่กลับ ไม่ยอมกลับ
โอ้ย
ไม่ง้อเลย
โอ้ยนี่เตะนี่เตะลูกนี่เตะนี่เตะโอ้ยอย่าเบะลูกอย่าเบะ
อย่าอย่าแอนแอนอย่าทำปากอย่างนี้
ทำไม
เดี๋ยวขวดกินหอยมันพุ่ง
แต่ได้แรงมันไปกองตรงนู้นเลย
แอน
อะไร
ถามไม่ได้อย่าโกรธนะ
ทำไม
ตอบพี่ตรงๆตูดเธอไปโกรธใครมา
ว่ามา ทำไม
งอนใช่
ชิบหายจะให้กูรูปร่างแบบมึงไงอะ
อืมเอาแหละ
แต่พ่อไปง้อเลยมันจะง้อไม่ได้ผมไม่กลับ
เดี๋ยวเสด็จพ่อจัดการเองลูก
ไปเลย
เราต้องทำตามเรื่องไปก่อนนะลูกนะเข้าใจพ่อนะลูก
ไปเถอะ
นะครับ
เออ
สวัสดีเจบีด้วยพ่อบี
ฟ้าน้อยโลก
ว่าไงเสด็จพ่อ
ฟ้าน้อย
พี่ค่ะ
เสด็จลูกต้องเข้าใจเสด็จพ่อนะลูกนะ ที่พ่อทำไปแบบนี้ แค่ ลองใจลูกเฉยๆว่าเป็นอย่างไร อะไรอย่างไรเท่านั้นเองลูก
งั้นเหรอเสด็จพ่อ แต่เสด็จพ่อก็ต้องเข้าใจกระหม่อมฉันเช่นกัน
อืม
ถ้าหากเสด็จพ่อเห็นฉันเป็นลูกคนหนึ่งอะนะ
ได้
กระหม่อมฉัน มีความรักอยู่แล้วเสด็จพ่อ
มีความรักอยู่แล้วอยู่กับสาริกาใช่ไหมลูก
พี่ค่ะ ถูกต้องพี่ค่ะ
ถ้าเช่นนั้น เสด็จพ่อขอคุยกับ สาริกาอะไรสักหน่อยจะได้ไหมลูก
ถ้าเสด็จพ่ออยากจะคุยกับสาริกาก็เชิญพี่ค่ะ
มีอะไรจะคุยกับหม่อมฉันเหรอเพคะ
สาริกา โกรธเสด็จพ่อไหมลูก
หม่อมฉันไม่เคยคิดโกรธเลยเพคะ หม่อมฉันรู้ดี ว่าหม่อมฉันน่ะมันต้อยต่ำ คงไม่มีใครอยากจะรับหม่อมฉันเป็นสะใภ้หรอกเพคะ
มิเช่นนั้น ที่เสด็จพ่อ พูดกล่าวด่าว่าไป แค่ทดสอบเจ้าเพียงเท่านั้นเอง เสด็จพ่อต้องการอยากจะรู้จริงๆว่าเจ้าน่ะรัก ฟ้าน้อยนเรศเพียงใด และถึงได้พลีมอบกายให้กับฟ้าน้อยนเรศ เสด็จพ่อรู้แล้ว ถ้าเช่นนั้น เสด็จพ่อ ก็จะรับเจ้าเป็นสะใภ้อีกหนึ่งคน
เป็นความจริงเหรอเพคะ แล้ว
ทำตาไปก่อนลูกทำตาไปก่อน
เอาเขาเปียไป
เสด็จพ่อไม่รังเกียจหม่อมฉันแล้วเหรอเพคะ
ไม่รังเกียจเจ้าเลยสาริกา ฟังเสด็จพ่อให้ดีนะ ในเมื่อเจ้าต้องการอยู่กิน เป็นสามีภรรยา กับลูกของเรา เสด็จพ่อก็ไม่ว่าอะไร แต่ขอเพียงให้รักและมั่นคงต่อฟ้าน้อยนเรศเพียงเท่านั้นเอง เอาเถอะ เสด็จพ่อรับเจ้าก็แล้วกัน ฟ้าน้อยนเรศเจ้าเอ๋ย
พะยะค่ะ
ฟังเสด็จพ่อให้ดีนะลูก ในเมื่อเสด็จพ่อพูดอะไรไปแล้ว ต้องเป็นเช่นนั้น ตอนนี้ก็เหลือแต่เพียงเจ้า ให้ตัดสินเอาเอง และตกลงกันเอาเอง
เอาอย่างนั้นเหรอเสด็จพ่อ
สาริกา ดีกันนะ ไหนๆเราก็ต้องไปอยู่ด้วยกันแล้วว่าดีกันนะ ดีไหม
เด็กทำน่ารัก
ทำไม
แต่มึงทำน่าเกลียด
จริงๆแล้วอะนะเนี่ยครอบครัวผัวเมียเขาคุยกัน
ครับ
แล้วมึงเป็นใครสารแหน่
อ่า คุณนอกครอบครัว
ใช่ สารแหน่มาก
บุคคลข้างบ้าน
ใช่ ผัวเมียเขาจะคุยกัน
ฟาบาท
ว่าไง
ไหวไหม
ฮะ
ไหวไห
ไหว
ไหวนะ
ไม่ธรรมดาหรอก
เรายังรุ่นอยู่เนาะ
เออแล้วแล้วพี่ล่ะไหวไหม
โอ้คงไม่ไหวนะเพราะอายุป่านนี้
ไปไหนมึงก็ไปเลยไปกูขอร้อง ไปเลย
ว่าไงราชินี
เสด็จพี่
มีอะไรหรือเปล่า
ในเมื่อเจ้าพี่เนี่ยมีเมียสองคนใช่ไหมทีเนี้ยเจ้าพี่น่ะก็ต้องแบ่งวันว่าอาทิตย์หนึ่งอ่ะมันมีเจ็ดวันใช่ไหมแล้วเจ้าพี่อ่ะจะอยู่กับใครบ้างอ่ะ
อ่าฮะ ให้พี่เป็นคนแบ่งงั้นเหรอ
ใช่
เอางี้ละกัน จันทร์อังคารพุธ
จันทร์อังคารพุธ
พี่จะอยู่กับสาริกาจ้ะ
อยู่กับสาริกา
ใช่จ้ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เหลือพฤหัสศุกร์เสาร์
แต่ส่วน
พฤหัส ศุกร์
พฤหัสศุกร์เสาร์พี่ก็จะอยู่กับสาริกาจ้ะ
ไม่เป็นไร
โอเคไหม
ไม่เป็นไรเหลืออีกวันหนึ่งวันอาทิตย์วันหยุดราชการด้วยผัวอยู่ทั้งวันทั้งคืน
วันอาทิตย์
วันอาทิตย์
พี่ก็จะอยู่กับสาริกาจ้ะ
อ้าว แล้วหม่อมฉันน่ะอยู่กับหม่อมฉันวันไหน
อะไรนะชินี อ๋อวันชิงเม้งพะยะค่ะ
รอก่อน
ไม่รู้ว่าฉันสาริกาคิดผิดคิดถูก ที่ยอมมาอยู่ในเมืองนี้
ผีผามเข้าไปไม่ได้เดี๋ยวสาริกาจะตกใจ สาริกา จับตัว
พระพี่นางมีอะไรเพคะ
อุ้ยไม่มีอะไรแค่อยากจะมาคุยด้วยเฉยๆเอออยู่ในเมืองอ่ะมีความสุขดีไหม
หม่อมฉันก็มีความสุขดีสิเพคะ
อ๋อก็มีความสุขสิเนาะเพราะว่าผัวอยู่แต่ในห้องไม่ออกไปไหนเลยอ่ะ เออ เปล่าเปล่าจ้าเปล่าจ้าคืออย่างนี้นะสาริกาเอาอย่างนี้ก็แล้วกันฉันจะไม่พูดมากมากความคนเราเนี่ยหัวอกลูกหญิงด้วยกันมีผัวคนเดียวกันก็เหมือนสีฟันร่วมแปรงทุกวันนี้เธอก็รู้ใช่ไหมว่าเจ้าพี่อ่ะ เขาอยู่แต่กับเธอไม่ไปหาฉันเลยแม้แต่เสี้ยวนาทีก็ไม่มีสาริกา ขอยืมเจ้าพี่สักวันสองวันได้ไหมอ่ะนะให้เจ้าพี่ไปหาฉันขอยืมหน่อยวันเดียวสองวันก็ได้อ่ะนะ
พูดตรงๆนะเพคะพระองค์ฟ้าน้อยนะไม่ใช่สิ่งของที่จะมายืมกันง่ายๆอีกอย่างหนึ่งถ้าหากมาแม้ว่าหม่อมฉันให้ไปเจ้าตัวเขาก็คงไม่ไปหรอกเพคะเพราะฉะนั้นแล้วหม่อมฉันไม่ให้ยืมเพคะ
นั่นสินะ ฉันลืมไป ว่าเธอจะมาให้ฉันยืมได้ยังไง เพราะยืมมาเฉยๆถ้าไม่ได้สิ่งอะไรตอบแท งั้นเอาอย่างนี้ก็แล้วกัน ถ้าหากว่าเธอไม่ให้ฉันยืม ถ้างั้น ฉันขอเช่าก็ได้นะ นะชั่วโมงสองชั่วโมงเธอจะคิดเท่าไหร่ฉันขอเช่านะ
ถึงจะยืม หรือจะเช่า หม่อมฉันก็ไม่ให้เพคะ
สาริกา เงินมันคงจะน้อยไปสินะถ้าหากว่ามันเป็นราคาเช่า ถ้าอย่างนั้น กูพูดกับมึงง่ายๆเลยก็แล้วกัน ฟ้าน้อยนะเน่ กูขอซื้อมึงจะขายกูเท่าไหร่
หม่อมฉันจะยืนยันคำเดิม ว่าหม่อมฉัน ไม่ขายเพคะ ตั้งแต่ เกิดมา เจ้าข้า เกิดมาไม่เคยพบเห็น เอาผัวมาเป็นสินค้า มาตั้งราคาขายขาย ตั้งแต่ปู่ย่า ตายายมีผัวไว้ขายไม่เคย
กูก็ร้องกรีดวีดไว้กันไว้ไม่ไหวแล้วเว้ย
ตบมันเหรอเพคะ เป็นอะไร
เอาเข้าไป
กูก็ร้องกรีดวีดไว้กันไว้ไม่ไหวกันแล้วเว้ย ผัวกูอยู่มาถูกหมาขโมยของคืนก็ยังโวยอีเว้ย ซื้อก็ไม่เอาเช่าก็ไม่ดีงั้นกูยึดฟรีๆเสียเลย
และแล้ว
อย่า อย่าเพคะ
กูพูดกับมึงดีๆแล้วนะ
ไม่
ถ้าหากว่ามึงไม่ยอม มีมึงก็ต้องไม่มีกูแต่ถ้ามีกูต้องไม่มีมึง
อย่า อย่าเพคะ
จะหนีเตือน จะหนี
โอ้ เฮ้ ไม่ได้ดังใจไล่ฆ่าอย่างเดียวครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมรับเชียร์และแล้วและแล้ว
ตายห่ากับมึง
โอ้เฮ้ และแล้ว และแล้ว สาริกา สาริกา
พี่เวชยันต์ฟังน้องบรรยาย น้องถูกทำลาย ปวดร้าวผัวมีเมียสองมองเศร้า ยังเค้นใจเขา ควรค่า ฟังให้ถนัด ชื่อราชนี ผู้หญิงคนนี้ เยี่ยมนัก ลายยิ่งกว่าหญิง โหดยิ่งกว่ายักษ์ปากร้ายคนปากมาป่า ถ้าเจอที่ไหน ฟันไม่ต้องนับ แก้แค้นให้กับสาริกา พี่พี่ช่วยฉันด้วย
สาริกา ทำใจดีๆนะน้อง
พี่ช่วยฉันด้วยนะ
ได้ยินน้องเล่า ว่าเรื่องราวเมียหลวงน้ำตาพี่ร่วง ปวดร้าว เมียคนที่สอง
เจ็บเหลือเกิน
ทำน้องกูเศร้า เป็นหน้าที่เราตามล่า ฟังเถิดนา รักษาตัวนะ โมโหโมหะถอยห่าง อี รัชนี อีหน้านัง บัญชีติดค้างตามค่า ที่ขอลุกล้ำ
พี่ช่วยฉันด้วย
ตามลอย
ฉันเจ็บเหลือเกิน
ตามล่าอีน้อยตามล่า
ช่วยฉันด้วย
ไป กลับไปรักษาตัวส่วนอีรัชนีพี่จะไปจัดการเองไปน้อง อีรัชนี
คุณแม่ค่ะ สบายใจแล้วค่ะกำจัดอิสริกามันออกไปจากเมืองได้ คราวนี้ก็เหลือฉันเป็นเมียคนเดียว
ไม่รู้ว่าแถวนี้ มีใครชื่อรัชนีบ้างหรือเปล่า ข้างล่างพอมีบ้างไหม เงียบหมด
สบายใจ
มีแต่รัชนก
เสียงแว่วอะไรรัชนก เออคุณครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เอ่อไม่ทราบว่าในย่านแถวนี้พอจะมีใครที่ชื่อรัชนีบ้างหรือเปล่า
หาใครนะคะ
รัชนี
ราชนี
ครับ
รอสักครู่นะคะ แม่ ใครก็ไม่รู้ มาตามหาเราราชนี บีถือไม้ด้วย ถ้าหากว่าไปบอกที่ราชนี ฆ่าตายทำยังไงล่ะเนี่ย เออ ขอโทษนะคะ
ครับ
ไม่ทราบว่าคุณมีธุระอะไรกับราชนีเหรอคะ
เอ่อพอดีแม่ผม เอาที่ดิน มาจำนองจำนำเอาไว้ผมก็เลยจะนำเงินมาใช้สักสามแสนนะครับ
เอาเงินมาใช้หนี้เหรอ
ครับพอดีแม่ผม ปั่นหมด
ฮะ ปัดอะไรคะ
ปั่นจักรยาน
รอแป๊บรอแป๊บ อุ้ยใครก็ไม่รู้ไม่รู้จักด้วยบอกว่าจะเอาเงินมาใช้หนี้ตั้งสามแสนแน่อย่างน้อยๆเอาไว้ก่อนเงินนะไม่ใช่งู เออถ้าจะใช้หนี้เหรอคะไม่ต้องไปใช้ไกลหรอกค่ะเพราะว่าฉันนี่แหละอนุรัชนี
อีรัชนี
มึงเป็นใครเนี่ยมาเรียกกูแบบเนี้ย
อี รัชนี อีน่านังให้มึงจงฟัง กูนะ
มึงเป็นใคร
มึงอยากรู้เหรอว่ากูเป็นใคร
ใช่
มึงจำผู้หญิงที่มึงฟันมาได้ไหมให้นามว่าสาริกานั่นคือน้องสาวของกู
อ๋อมึงเป็นพี่
เออ
ชื่ออะไร
เวชยันต์
เวชยันต์เหรอ น้องมึงยังสู้กูไม่ได้เลยแล้วมึงจะเอาอะไรมาสู้กู
อี รัชนีอีน่านัง ให้มึงจงฟังกูนะ หมดความสนุก กันทุกขณะเพราะมันถึงวาระ วันนี้ เพราะกูเจ็บแน่นแขนถนัดตายแน่อีรัชนี ไม่นึกเลย การหาตัวมึงมันจะง่ายกว่าการปอกกล้วยเข้าปากซะอีก
บอกยายาไอ้หายันจะจับหัวมึงมาดันช่วงล่าง
โอ้ ที่อื่นยืนยันเยอะแยะ
บอกยายาไอ้หายันจะจับหัวมึงมาดันช่วงล่างให้มึงยืนกองฝาตากว้างหน้าเยิ้มมันยางยู่ยี่
ดูมันสิแม่
ชิชะไอ้กอนอกล้วยเดี๋ยวกูตบมันเสียได้ถ้วยใต้ท้อง
ทำไมวะ
ให้หน้าเป็นผื่นขึ้นคอเป็นรอยหม้อกองปุกกี ไอ้ปากหมา ลามกเดี๋ยวกูตบเสียได้คกตาที
โอ้โห ดูมันสิแม่ เด็กฟังมึงก็อย่าจับหัวกูยันนะหัวกูไม่ดันช่วงนั้นมึงจะหัวมึงจะจะเป็นบาปมึงจะหัวละกูนี่
ไอ้เอ๊ะมึงแดกเดี๋ยว มึงแดก อุดร้อนเข้าไปเหรอ
กูไม่ยอมมึงจะเอาพกมาตบหน้าตบปากกู
ร้องเลย ร้องแล้วกูฟังไม่ทันเลยที่ผาย
ได้ฟังมึงอยู่จะจับหัวกูยันเอาหัวกูไปดันช่วงล่าง ถ้ามึงเจอหูบนจะกระโจนเป็นบางแต่ถ้ามึงเจอหูล่างหูนี่
หัวอะไรบนหัวล่างอ่ะ
หัวเข่า
กูใจหายหมดกูก็นึกว่าหัวไอ้นั่น
หัวอะไร
ก็หัวเข่าไง
แล้วไป สุ่มห้าสุ่มหกว่าถูกอีคกแหกว่าถูกตั้มมาจนแหลกปากเนื้อ
โอ้โหปากเนาะ
อีคกเก่าๆว่าเหม็นข้าวเกิด สนิมจะเปิดบวมปี อีคกตาคีขี้ข้าว่าตกใต้ทุนมายังไม่เคลียร์ หมามันเหม็นข้าวไม่เข้ามาเคลียร์ว่าคกมึงเหม็นเสียกว่าขี้
ไอ้สันดาน
มึงจะหยิบคก ยกมาคว้างพูดจาตาขวางใส่ข้า
ทำไม
อีคกมันเหม็นหัวเหลือเดนมา เดี๋ยวมึงนอนคกอ้าคางอี กูมองเห็นคกตอนมึงถกผ้าถุง
ทำไม
จะงัดสากขึ้นกระทุงเจ็ดทีเจ็ดที
เป๊ะทีเลยกูแถมด้วย
โอ้โห ให้แตกเลย
ไอ้หาตัวไอ้พวกกระจอกไอ้ไก่มันนอกขอกหน้า
หมาไม่พอนี่มึงลามมาถึงไก่อีกเหรอ แหมลอยหน้าลอยตามาหน้าเอามือยัดปากให้
อะไรมึงจะเอาอะไรยัดปากกู
ขนม
ไอ้หาตัวไอ้พวกกระจอกไอ้ไก่มันนอกขอกหน้า ไหลจิตนึกศึกษา อย่ามาพูดจาเซาซี เฮ้ยมึงด่ากูไป ร้อยแปดนางโกจอมและคอลุง ไอ้ปากกันไกลมึงไล่สกุลยังจะสิ้นสมศักดิ์ศรี
ปากมึงดีนักนะ
ทำไม
มึงมีอะไรมึงว่ามา ร้องอย่างเดียวพอไม่ต้องเต้น
เรื่องกู เปรียบมึงเหมือนมวยตัวกาเปรียบมึงเหมือนมวยตัวกาไม่ถึงยกขาแล้วมึงก็หอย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 
มวยอย่างกูอะ
หอยหอย
ชกได้ถึงสิบสองยก
โอ้โห
กูมวยสากลอาชีพ
กูว่าสองยกมึงก็น็อกแล้วมั้ง
ลองดูได้
เปรียบมึงเหมือนมวยตัวกาไม่ถึงยกขาแล้วมึงก็ห้อย ถ้ามึงที่เจอไปเปรียบกันจอยและจะยืนเหนือย้อย ตาย
ก็ลองดูได้ มึงมีอะไร
มึงต้อง กระดก ยกธงแดงแพ้กูก็เพราะแรงไปยี่ ยังไม่หมดอีกเหรอ กูว่า
กูไม่ยอม
มึงไม่ยอมกูเลย
ไอ้ยันเรืออดหมดอายได้ยินอีไก่ตูมกว้าง อีต้มใหญ่ อีไก่ย่าง
โอ้โหมึงด่า
อย่ามาพูดพาคงที กู
ด่า
ไก่มันนอกพอบอกเรา
ทำไม
ดีกว่าที่เราไก่ลง อย่างมึงมันไก่ที่ใส่ในกรงอย่ามาทะนงในนี่ มาว่ากูสัว
ไม่สะเทือนหรอกมึงด่าเถอะ
ตัวสวยงั้นมึงก็ห่วยชิบหาย มึงมันไร้เทียมทานว่าโถอีบางเจ้าไทยว่าโถอีคุณนายเช็ดที
มึงด่าอะไรกูนะ มึงด่าอะไร
คุณนายเช็ดถี ขอบคุณครับผมอะไรน้ำใจนะครับ
แม่
ขอบคุณพี่หลอดนะครับ
แม่ มันด่าฉันขนาดนี้แม่ยังให้อะไรมันอีกเหรอ
ยิ่งพี่หลอดยิ่งให้มาอะไรอย่างนี้ยิ่งมีพลังยิ่งมีกำลัง
ไม่มีใครสงสารหนูเลยหนูออกตั้งแต่หัวเรื่องยันท้ายเรื่องแถบแล้วแถบอีกเนี่ย
มาอวดผู้ดี ศักดิ์ศรีเด่น
ทำไม
ว่าที่แท้มึงก็เด่นมาแดก กระโปรงมึงแหวกเปิดวอ คงเปิดเอาไว้ล่อแมงว
มันีมากไปแล้วนะมึง
ขอเชิญคนไทย น้ำใจเป็นธรรม มาดูมวยปั้มมือเปล่า มีหงายมีคว่ำ
อะไร
มีออกมีเข้ามียกขามียกเข่าขึ้นที ทำไม
มวยอะไรของมึงมวยอะไรของมึงนี่ทุกทีเนี่ย
มวยปั้ม
ด่า
บอกเลยที่มากีฬามวยว่าคู่นี้ต่อยสวยกันที่สุด ไม่มีพักยกมีแต่ชกชกหยุดหยุดคอยดูเลือดผุดปุ๊ดเยอะปี ถึงกูจะกระดก ยกธงแดงว่าแพ้มึงก็เพราะแรงรอแร่ ถึงเหงื่อไหลโชคกูจะชกชกแช่แช่ขอสู้มึงแค่ทางที่ แรง